ผมขอขอบคุณครับ ที่คณะครูสอนผมได้ให้ความรู้แก่ผม ได้ให้ทักษะชีวิตที่ดี จนจบชั้นประถมศึกษาปีหกขอขอบคุณครับ
ผมรู้สึกดีที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ครับ ผมก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดปีครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณครูผอที่หาเสื้อผ้าไทยวิถีพุทธมาให้พวกผม และคุณครูที่แจกมาให้พวกผม ผมก็ขอขอบคุณครับ ผมก็ขอให้คุณครูเพื่อนๆโชคดีครับ ขอบคุณครับ
ผมอยู่โรงเรียนนี้มาเก้าปีแล้ว ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆที่ผมร่วมชั้นด้วยตอนนี้ และผมได้การเรียนรู้มาจากคุณครูหลายคน ผมรู้สึกอยากขอบคุณคุณครูทุกคนครับ
ผมอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่เด็กศูนย์ ผมรู้สึกดีมากที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ ผมได้รู้จักคุณครูหลายท่าน ตั้งแต่ผมขึ้นป .หนึ่ง คุณครูบุษราได้ทำให้ผมรู้จักการเขียนหนังสือ สะกดคำ และตอนที่คุณครูอ้อมเข้ามาใหม่ๆ ผมรู้สึกกลัวมาก เพราะคุณครูอ้อมดื้อดุถือไม้ตลอดเวลา แต่พอได้รู้จักครูอ้อม ครูอ้อมเป็นคนน่ารักครับ และตอนที่คุณครูแป้งเข้ามา ผมไม่ค่อยชอบเรียนคณิต แต่พอครูแป้งสอนเรื่อยๆ ผมก็เริ่มชอบ และพอผอได้ ได้มอบความดีให้ผม คือผมได้กล้าแสดงออกในการเป็นสภานักเรียน และผมได้ขึ้นมาเป็นประธานนักเรียน และนี่คือปีสุดท้ายที่ผมจะอยู่โรงเรียนนี้ และผมก็อยากจะบอกครั้งสุดท้ายว่าขอให้เพื่อนๆ ไปเจอประสบการณ์ดีๆ ในการเลือกทางเดินของตัวเอง และประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณทุกคุณครูทุกคนครับ ที่สอนผมมาตั้งแต่ อนุบาลสองขอบคุณ ที่สอนผมมาตั้งแต่เด็กเล็ก ขอบคุณที่ ตอนเด็กผม อ่านหนังสือไม่ออก ตอนนี้อ่านออกแล้วครับ เพราะว่าคุณครูอ้อมสอน มาอย่างดีครับ ตอนเด็กผมซนมาก คุณครูอ้อมเลยตีผม แต่ตอนนี้ผมไม่ซนแล้วครับ แล้วก็ ขอบคุณคุณครูที่ให้ทุนการศึกษาผมครับ ขอบคุณครับ
ผมอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่เด็กศูนย์ถึงป .หก ผมขอบคุณโรงเรียนนี้มากที่ให้ทุนการศึกษาผม ผมขอบคุณโรงเรียนนี้ที่ให้ความรู้และ ให้ผมอ่านออกเขียนได้ และ ให้โอกาสผม ผมรู้ว่าคุณครูทุกคนเหนื่อย ขอบคุณครับ
ท่านที่สอนผมตั้งแต่เล็กจนโต และทำให้ผมอ่านออกเขียนได้ ขอบคุณโรงเรียนที่ให้ทุนการศึกษาผม และให้ชุด ผมมาครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ คุณครูทุกท่าน ที่สอนผมมาตั้งแต่เล็กจนโต ตอนนี้ผมมี เอ้ยสอนผม อ่านออกเขียนได้ ตอนนี้ผม มีความรู้ที่จะไปสอบเข้า มหนึ่งแล้วครับ
เมื่อก่อนผมดื้อผมซนอ่านหนังสือไม่ออก หลังจากสอนมาจากครูอ้อมและครูทุกท่าน รวมถึงครูบอยด้วย ผมอ่านหนังสือออกไม่ดื้อไม่ซนผมรักที่นี่ครับ
ครับอ่ะ อ่าความรู้สึกแรกนะครับที่ผมได้มาอยู่โรงเรียนนี้เนี่ย อ่าจริงๆความรู้สึกตอนแรกครั้งแรกที่ผมได้เข้ามาโรงเรียนเนี้ยผมรู้สึก อ่าผมผมร้องไห้ครับผมน้ำตาฟูมฟายเลยตอนนั้นผมรู้สึกว่า โรงเรียนเนี่ยมันเป็นที่ที่ไม่น่าอยู่เลยคิดอย่างนี้นะตอนนั้นผมคิดอย่างนี้เลย แต่ว่า พอได้อยู่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็จะมีสังคมมันก็จะมีเพื่อนมันก็จะมีคุณครูน่ารักและเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็มันน่าอยู่มาก แล้วก็ความรู้สึกประทับประทับ <laughs> ความรู้สึกประทับใจนะครับที่ผมเนี่ย ที่สุดในโรงเรียนเลยก็คือ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็นดูเหมือนคนภายนอกนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยพวกเขาว่าทุกคนทุกคนนะครับคุณครูเพื่อนๆเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างรักผมแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ใจผมนะครับ แล้วผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วก็สิ่งที่คนที่ผมอยากจะขอบคุณ ที่สุดเลยนะก็คือคุณครูคุณครูผอหลายคนเลยเนี่ยครับอ่าต่างรักผมแล้วก็ช่วยเหลือผมมาตลอดครับ แล้วก็ อยากจะ อ่า ขอบคุณครับที่ <laughs> มีอาหารกลางวันดีๆครับผมผมชอบกินมากครับผมแล้วก็มันอร่อยฮะ อ่า แล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่ผม อ่า รู้สึกประทับใจมากเลยนะฮะ แล้วก็ <laughs> ผมพูดไม่หยุดแล้ว นะฮะ อ่า ผมอยากจะขอบคุณทุกคนครับคุณครู ทั้งคุณครูแล้วก็น้องๆนักเรียนน้องๆอ่าน้องๆนะครับที่อยู่กับผมแล้วก็คอยเป็นเพื่อนคอยเรียนด้วยกันผมอยากจะ อ่าผมจะไม่ลืมทุกคนนะครับแล้วก็ผมจะ อ่าเป็นคนที่ดีของสังคมแล้วก็ผมจะในอนาคตผมจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และผมก็จะทำตามมันให้ได้ครับ ครับ
เมื่อผมได้เข้ามาอยู่ที่นี่ผมคิดว่าผมจะไม่มีเพื่อนและคุณครูไม่สนใจพอผมอยู่แค่สักพักผมก็เริ่มมีเพื่อน แล้วคุณครูก็ให้ความรู้ผมมามากมาย ผมรู้สึกดีที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ผมรักโรงเรียนนะครับขอบคุณครับ
ดื้อไปมั่ง ขอขอบคุณคุณครูทุกคนที่ฝึกสอนหนูมาตลอดจึงถึงปัจจุบันนี้ขอบคุณค่ะ
ซาบซึ้งตรึงใจกับโรงเรียนนี้มากค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกคนที่ทำให้หนูกล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ กล้าแสดงออก ขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะหนูรักโรงเรียนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนวัดลาดปัญญาที่ support หนูคอยให้กำลังใจ คอยให้ความรู้ หนูก็ขอโทษด้วยที่หนูไม่ตั้งใจเรียน ไม่เชื่อฟังคุณครู ความทรงจำที่ครูให้หนูมาหนูจะเก็บไว้ให้ดีที่สุดค่ะ หนูอยากจะบอกว่าหนูรักคุณครูทุกคนค่ะ
หนูอยากขอบคุณผอและคณะคุณครูทุกท่านที่คอยสอนอบรมให้หนูเป็นคนที่ดีมีคุณธรรม และหนูมีเงินออมหมื่นกว่าบาทหนูหนูอยากเอาเงินจากตรงนี้ไปเรียนต่อที่ดีๆค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนทำให้หนูกล้าแสดงออก และขอโทษคุณครูทุกคนที่หนูทำผิดต่อคุณครูทุกท่าน หนูขอขอบคุณโรงเรียนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนหนูเป็นเด็กดื้อ ครูเลยสอน ให้หนูเป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ และให้ทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียน เพื่อ ไม่ให้พ่อแม่ต้องลำบาก และ หนูขอบคุณคุณครูทุกท่านมาก ที่สอนให้หนูเป็นเด็กดี และให้ทุนการศึกษาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนนี้มากๆนะคะ ที่ทำให้หนูมีความกล้าแสดงออก แล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนด้วยที่คอยให้ความรู้หนู แล้วก็เวลาหนูทำผิดอะไรไปครูไม่เคยโกรธหรือว่าอะไรเลย หนูขอบคุณค่ะ
อยากจะบอกว่าตอนแรกหนูเป็นคนอ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็เขียนไม่ได้ค่ะ แต่พอมาเรียนโรงเรียนนี้ก็มีคุณครูที่ดีมาสอนค่ะทำให้หนูอ่านออกเขียนได้ อยากขอบคุณคุณครูทุกคนค่ะ ที่ช่วยสอนให้หนูมีความรู้ แล้วก็ทำให้หนูมีความสุขขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสิ่งดีๆที่โรงเรียนนี้มอบให้หนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาอาหารกลางวัน หรือเสื้อผ้าต่างๆ เช่น เสื้อผ้าวิถีพุทธ หรือว่าเสื้อผ้า ผ้าไทย ขอบคุณคุณครูทุกคนที่ให้ความรู้ ดีๆกับหนู และสั่งสอนหนูจนหนูเข้ามาเป็นสภานักเรียน จนตอนนี้หนูได้มาเป็นรองประธานนักเรียน ขอบคุณคุณครูทุกคนมากนะคะ
ผมรักที่นี่ ผมรักเพื่อน ผมรักครู ผมชอบอาหารกลางวัน ขอบคุณครับ